บ้านอีกตัวหนึ่ง ไอ้สองตัวที่เหลืออยู่ไหนวะ เอาบนหลังคาสองตัวในบ้านตัวหนึ่ง อยู่แป๊บนึง ไอ้ต้องเปิดน็อกสักตัว
หมวกสามเฮีย
หมวกสามหมดเลยเหรอ
เนี่ย
เออว่ะเดี๋ยวก่อนหน้าบ้านไม่ได้
ผมเปิดได้ไหม
เดี๋ยวพี่เปิดเอง เฮ้ย เรียง
เจ็บน็อกเหลือตัวเดียว เฮียไม่
อยู่ไหนจู เห็นแล้ว
ตรงนี้ วงไกล
น้องอยู่ไหน
เหลือไอเสียหมวก
เฮ้ย ข้างใต้พี่ มันอยู่ในบ้าน
บ้านไหน
บ้านนี้บ้านพี่บ้านพี่หลังคาพี่เลย น้องอีกหนึ่งอยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่ง หมดหมดหมด ไอ้เหี้ยเราไปไงอะ
วงโคตรแรง โห
มีรถป่าวะ